สวัสดีนะคะ พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนเลยค่ะ ทั้งในเฟซแล้วก็ใน TikTok นะคะ ก็คือวันนี้เราได้ทำกับข้าวไปเลี้ยงเด็กๆนะคะ ที่จรที่ข้างถนน แล้วก็ที่วัดที่ป่าแล้วก็ชายเขาแล้วก็ที่บ้านสวนด้วยสองที่นะคะ รวมทั้งหมดหมาก็จะประมาณ 200 กว่าตัวเนาะ แล้วก็จะทำอาหารพิเศษหน่อยค่ะ วันนี้ก็จะมีไก่มีตับมีฮอทดอก แล้วก็มีเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่างนะคะ ก็เริ่มทำตั้งแต่ตี 1เนาะ พอเช้า6:30แล้วก็เอาใส่รถพ่วงข้างไปแจกเด็กๆตามข้างถนนค่ะ แล้วก็ไปตรงที่จุดที่ไม่ใช่จุดที่เราเคยให้เราก็ไปนะคะ คืออยากให้ครั้งหนึ่งของเด็กๆ ปีหนึ่งได้มีค่ะวันหนึ่งที่เขาจะได้กินอิ่มๆ แล้วก็ได้กินดีกว่าทุกวันนะคะ ก็วันนี้6:30แล้วก็เราก็เริ่มออกจากบ้านนะคะ ไปแจกจ่ายอาหาร แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็ทำกับข้าวไปแจกจ่ายในป่าค่ะ ประมาณ 60 ตัวเนาะไม่มีบ้านคนเลยตรงนั้นมีลุงกับป้าดูแล แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ทำให้ที่หมาในความดูแลของเราที่บ้านสวนนะคะ ประมาณ100กว่าตัวนะคะสองที่ โอเคทุกตัวก็จะได้กินพิเศษในวันสิ้นปีนะคะ ก็คือเราไม่ได้มีนะ แล้วก็ไม่ได้เหลือเฟือ แต่อยากให้หมาจร คือสักครั้งหนึ่ง ปีหนึ่ง มีวันหนึ่งที่เขาจะได้กินแบบว่าอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยมาขอบคุณพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือเรามาตลอด ทั้งที่ออกนามแล้วก็ไม่ออกนามนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ในวันปีใหม่ แล้วก็ทุกๆปี แล้วก็ตลอดไป แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และขอบคุณที่ทุกๆคนช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ